โอเคครับ
โอเคโอเคครับพี่ขอโทษครับครับพี่
ครับอันนี้อันนี้กวนตีนนะอันนี้
เอ้ยไม่ไม่ผมล้อเล่นครับพี่ไม่ไม่ได้ล้อหลอกครับพี่ล้อเล่นล้อเล่นครับพี่ล้อเล่นครับ
จอปะ
ดีค่ะ ถ้าพี่เดาผิดพี่ต้องให้ข้าวหนูคนละจาน
เบาๆน้อยเรื่องเนี่ยไอ้วาวไอ้เหี้ย
ไอ้ว่าวมึงก็ไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ย
เสียงหัวแดงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ว่าไปพี่เราทักทายเขาเฉยๆเราทักทายเป็น community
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 แหมอย่างเงี้ยชอบจังเลยนะไอ้เหี้ยมุกกดผิดแล้วแก้เนี่ยไอ้สัตว์กูอย่างชอบเลยเหี้ย
ไม่ไม่บอกคือเราเราก็รู้มือกันอยู่ถูกไหมล่ะถ้าเป็นเรื่องสาวๆที่แบบว่าถ้าเป็นของมึงมันก็มีทับลายแล้วมึงชอบคนไหนเลือกสี่คน
ก็สี่คนไง
ไปเหรอคะ
พี่ก็ชอบสี่พี่ก็ชอบสี่เหมือนกันพี่ก็ชอบสี่
จำนวนหรืออะไรเนี่ย
ถึงสี่คน
พี่
พี่
ฟังหนูก่อน ได้หนึ่งอ่ะได้ถึงสี่นะพี่
ใช่หรอ ปาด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 
เป็นสี่พี่น้องครับ
อันนี้เดี๋ยวต่อคิวได้ไหมหรือยังไงหรือเรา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 คือพี่พี่ถ้าสมมติว่าพี่จะคนเดียวแล้วเราสี่คน
พวกจังไรคุยกัน
ถามพี่ไหวหรอ
ห้องเดียวกัน
ห้องเดียวกันไม่ถึงเรื่องอะไรเนี่ยน้องห้องเดียวกันทำอะไรเนี่ยน้อง
ก็เล่นเกมนี่แหละแต่ว่าเล่นในสตูเนี่ยให้ในสตูแค่ห้องเดียวกันแต่ว่าใช้คอมเนี่ยแยกกันเล่น
มันจะอึดอัดไหมอะพี่
ไหวหรือเปล่าน้องสี่คนไหวไหมไหวไหมน้องอะน้าเบา
ไม่ใช่เออพี่ไหวเปล่า
ไม่นะพี่
ไอ้โกมันไม่ค่อยอยากจะฟังนะแต่แบบฟังยับไอ้พวกชอบพวกนี้ชอบชอบไอ้มอยมันชอบ
อ่ะเอางี้พี่จะไม่ถามอะไรเยอะตรงเนี้ยเรามีคนที่หน้าไม่เหมือนกันทั้งนั้นเลยอ่ะเนี่ยที่ผู้ชายเนี่ยตรงเนี้ยห้าคนเนี่ยหนูชอบหน้าแบบไหนอ่ะเดี๋ยวพี่เนี่ยทั้งหมดห้าคนเนี่ยจะยืนตรงเนี้ยหน้ากระดานพี่เปาไปหน้ากระดานนะพี่อ่ะมามามาพี่พี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มามามาพี่
กูก็พากูไป
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวให้สาวๆเนี่ย
ไม่ไม่พี่คนไหนเบอร์ตองอ่ะพี่
อืมอย่าเพิ่งโบตรงโบตองก่อนพี่จะถามเราก่อนว่าตอนเนี้ยเราเนี่ยชอบแบบไหนโอเคไหม
คือพวกหนูว่าพวกหนูสี่คนนะเขาไม่ค่อยดูหน้าพี่เขาดูนิสัยอะ
พี่หนูดูแขน
นิสัยอะไรครับ
นิสัยแบบดีๆอะครับ
อืม
เออหล่อหล่อใจดีเออเอาใจเก่งครับพาดูแลได้สปอร์ตรวยนะครับ
อ่ะโอเคต่อไปผมนะมันก็เว่าเราซื้อหล่อรวยคุยใหญ่
ฮะ
เฮ้ย
ก็มันมันพูดได้ใช่ไหมพี่มันพูดได้เนาะ
พูดได้พูดได้
พูดได้พูดได้พูดได้
พอดีพวกหนูกลัวครัวใหญ่อะพี่เพราะว่ามันมัน
มันเจ็บมันมันมัน
มันมันทำไมหรอ
เฮีย
พี่ชอบนะเราสู้มืออย่างเงี้ยพี่
พี่ว่ามันเริ่มหนักไปแล้วน้อง
เออนี่แหละหนักนี่แหละชอบเราอย่างนี้
ไม่พี่ไม่เป็นไรพวกหนูแค่ทำคอนเทนต์เฉยๆไม่เป็นไรพี่พวกหนูไปคิดมาก
แต่พี่ไม่คอนเทนต์นะประเด็นนะ
พี่เอาจริงเหรอ
ไม่พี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 ่คอนเทนต์นะพี่คอนเทนต์
พี่
เดี๋ยวพี่พี่พี่คอนเทนต์นะอันนี้พี่คอนเทนต์ร้อยพี่คอนเทนต์ร้อยพี่คอนเทนต์ร้อย
คอนเทนต์ครับคิดจริง
พี่คอนเทนต์ร้อยครับพี่คอนเทนต์ร้อย
พี่เปาคอนเทนต์ครับ
สาวๆฟังพี่นะ
เมื่อก่อนเราซื้อคิดคนเดียวครับอันนี้พี่ไม่เกี่ยวครับ
เป็นคนมาบอก
บ้านนอกคอกนาเนี่ยครับ
สคริปต์ลำปาง
ใช่ครับ
เอาจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาเป็นคนบอกให้พี่เนี่ยเข้ามาทักคุยแล้วบอกว่าพี่จริงจังนะ
ไม่มีนะ
พี่คอนเทนต์ชัวร์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่เปาเอ้ยเขาบอกเอ้ยเขาเด็กกระซิบมาบอกสคริปต์ลำปางร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรไม่รู้พี่
ใช่มัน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 นี่อยู่มันมันเจ้าบ้าบออยู่แล้ว
เต็มบบไปว้าวเต็มบบไปเฮีย
พี่คะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
อื้อหือ
ชื่อเซตเตอร์มักกะสันครับ
โอ้โห
อะไรหมากระสันเหรอ
โอ้โหมักกะสันครับไม่ใช่หมากะสัน
มักมัก
มักครับมักมักมัก
อ๋อ พอดีน้องหนูหูตึงอะพี่
ไม่เป็นไร
มักครับมักอันนี้มัก
ให้ให้ให้
ให้พี่ช่วยอะไรไหม
ให้น้องชายพี่ช่วยแคร์ไหมน้องชายพี่ช่วยแคร์ไหมหูอะ
ได้เลยครับแพ้น้อง
พี่ พี่มีอยู่อะ
น้องหนูให้หน่อย
พี่มีไอเนี่ยไอ cotton bud อะแบบเนี่ยเต็มบ้านเลย
มันจะเจ็บไหมคะพี่
อื้อหือ
ต้นพันเจ็บ
มันคันๆไหมพี่คะต้น
มันจะเจ็บไหมอะ
บัตรอะ
มันจะเสียวนิดนึงอะ
จักรจี้ไหมอะ
ฮะ
เราจะเราว่าเราจะเสียวไหม
น่าจักรจี้อะดิหนูว่านะ มันเล็กหรือเปล่า
โอ้โห
จะลองลองไหมล่ะลองไหมลองไหมอ่ะพี่อ่ะพี่จะไม่อ้อมแล้วนะเราจะลองไหม
อันนี้
ไม่บอกว่าถามน้องเขาสคริปต์นะเออเอาจริงๆไหมว่าถ้าน้องถ้าน้องเขาเอาจริงขึ้นมามึงไหวหรอไหวไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
ไหวหรอ
กูไปเลยแหละ
เออมึงไปจริงไหม
แต่หนูไม่ชอบของแก่นะ
อุ้ยเขาบอกไม่ชอบพวกพวกแก่โลพีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ว่า
พี่แก่เหรออ่ะพี่ถามตรงพี่แก่เหรอ
ไม่รู้ค่ะแต่หนูไม่ชอบของแก่ไง
อ่ะแล้วพี่แก่ตรงไหนอ่ะพี่แก่ตรงไหนมีมีอะไรให้พี่แก่ตอนเนี้ยหน้าพี่เหมือนคนแก่เหรอ
เสียงเสียงแก่
พี่อายุ อูป๊าด
โอ้โหที่ถ้าฟังเสียงไอ้บอกว่าต้องฟังเสียงกูละไอ้เหี้ย
ไม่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 หนุ่มพี่จ๋าพี่จ๋าจริงนะเสียงเสียงหนุ่มเสียงหล่อ
เสียงมันบ่งบอกได้ด้วยเหรอไอ้อย่างเสียงเนี้ยอย่างของพี่เสียงแก่ไหมครับ
จากยี่สิบสองอ่ะแต่ว่าเสียงพี่นะ
ใครครับเสียงเสียงยี่สิบสอง
นี่นี่คุณรู้ไหม
เสียงเสียงแก่เป็นยังไงครับพี่
เออเสียงเสียงอย่างพี่นี่ถือว่าแก่ไหมครับเนี่ยแบบพี่หัวส้มเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เสียงพี่ดูโตเฉยๆครับพี่ได้แก่
อ่ะแล้วแล้ว
อ๋อ
แล้วเสียงพี่ดูแก่ไหมครับเสียงพี่อ่ะ
ก็ก็นิดนึง
เสียงไม่แก่ครับพี่ประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าถ้าเสียง
แล้วแล้วอย่างพี่อย่างอย่างพี่นี่อายุเท่าไหร่ครับอย่างพี่อายุเท่าไหร่ครับอย่างงี้
ยี่สิบห้า
ของพี่ประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหก
อ๋อโอเคครับโอ้สวยสวยสวย
อ่า ตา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 ผมตาผม
อ่ะอ่ะตาตาไอ้ว่าว
อ่าแล้วพี่อะพี่อายุเท่าไหร่
ของพี่น่าจะหก
สามสิบต้นต้น
ว้าวโลเพ
เดี๋ยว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 
มึงน้อง
ถึงเสียง มึงรู้ไหมเสียงเสียง มึงรู้ไหมว่าเสียงกูแก่แต่มึงรู้ไหมอายุ โอ ซี กูเท่าไหร่
พี่หนูเราเล่นเสียงพี่อะไม่แต่หนูชอบนะพี่มีเอกลักษณ์ของพี่อะ
หลุดหลุดไปแล้วเฮียล่าสุดพี่เบา
เหี้ย
ล่าสุดพี่เบาหลุดไปแล้ว
โอเค
ไอ้วาวมึงโดนใครยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะไอสัตว์ยิงก็ไม่เข้าแล้วเว้ยเฮ้ยเนี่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 ย
นายก
บนเขาว่ะว่าวน้องบนเขาว่ะใครยิงไม่รู้อ่ะ
มันรวยหรือมันคุยอะไรวะ
รวยรวยน้องอาจจะรวยน้องอาจจะรวยอาจจะรวยน้องอาจจะรวย
นี่คุณรู้ไหมผมจะบอกให้ที่คุณบอกว่าผมเสียงแก่ คุณรู้ไหมว่า ผมเนี่ย อายุยี่สิบ
ใช่หรอ
ผมเนี่ยยี่สิบ
พี่เด็กไปอ่ะพี่
ยี่สิบเองเหรอหัวโคตรเถิกเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พี่ไม่มีข้าวเนี่ย
เย็นอะไรน้องเย็นอะไรน้องใจเย็นหน่อยเก็บไว้หน่อยน้อง
มีใครมีข้าวให้น้องหนูซื้อไหมคะ
เอาไปก็ได้ครับเลขอะไรครับเลขอะไร
น้องหนูจะตุย
เนี่ย
หนึ่งสองหนึ่งสองค่ะ
แล้วทำไมพี่พี่ใจดีจังอ่ะ
อยู่แล้วครับใจดีอยู่แล้วอันนี้
งั้นหนูขออีกกล่องนึงได้ไหมอ่ะ
หนูเล่นได้ไหม
ได้คือเอาศอกได้ศอกเอา
เอางี้พี่ให้กล่องพี่ให้พี่ให้ข้าวหนูพี่ขอกล่องซ่อมได้ไหมตอนนี้พี่ขาดแคลนกล่องกล่องซ่อมอ่ะแลกกันไหม
หนูมีแต่กล่องซ่อมไฟอะตอนเนี้ยในตัวหนูอะ
ซ่อมอะไรนะครับ
ถ้ามีเดี๋ยวซ่อมไฟพี่พี่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับไม่ค่อยเหมาะกับไอ้เบาแล้วล่ะไอ้เบาต้องการคนซ่อมใจหรือเปล่าน้องชายพี่ฮัลโหลน้องว่าว
พังเหรอคะใจพังเหรอคะ
ไอ้น้องชายพี่ใจพังหัวแดงคนนั้นอ่ะ
หายไปเลยอะ
ไอ้วาว
เสียใจ
ครับพี่
มีตายโอซี
มาอะไรโอ้โหตายโอซีเลยผมไม่เข้าห้องน้ำมา
โอ้นะคะพี่
ครับโอ้เรื่องอะไรครับ
เอาเห็นเห็นที่เพื่อนพี่บอกว่าใจพังไง
ไม่ไม่น้องเขาบอกน้องเขามีกล่องซ่อมไฟเขาบอกว่าคงซ่อมคงซ่อมใจเพื่อนน้องพี่ไม่ได้หรอกพี่ก็บอกไปอย่างนี้ไงวาวไม่ได้
หรือว่าเป็นเพราะว่าพี่ไม่ได้ใส่ชุดสีดำอ่ะพี่ถามตรงๆเลยเราเลยมองว่าพี่แก่
ไม่จริงพี่ต่อใส่ชุดอ่ะโอ๊ย
โอ๊ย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 
เออมันชอบเนาะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ว่าวว่าวเป็นไรเป็นไรน้องเป็นไรเนี่ย
เธอทำอะไรนี่ฮะ
โอ้
หนูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไอ้โป้ไปไหนวะไอ้โป้
แบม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 ก็อยู่นะแบมแบมก็อยู่นะ
เมียเขา
แบมครับ
ไอพี่แบบไม่ใส่ทรงไม่ใส่สูทพี่พี่พี่ดูดิพี่พี่มาดูดิพี่ดูเวแบบ
รออะไรอ่ะอยู่แกล้งเมื่อกี้ไปออกรายการเมื่อกี้เทมีเอาไงเมื่อกี้เขาเรียกไปออกรายการเมื่อกี้
แล้วแล้วยังอยู่ใช่ไหมไม่ได้ไปไหนใช่ไหมอันนี้เขาปิดไฟหมดใช่ไหมครับอย่างนี้
ครับเขาปิดฮะ
ฮะ
สาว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 พี่จะถามนะว่าเราชอบหนุ่มสูทสีดำไหม
สูทสีดำสูทไหนอะพี่พวกหนูเพิ่งเข้ามาไม่
ก็มีอยู่กี่มันมันอยู่ข้างหลังไม่กี่ชื่อครับก็เลือกเอาครับว่าจะเอา
มี
อาร์ อาร์ หรือว่า เอส เอ็ม ดี
แล้วพี่จะถอดสูทมาอยู่กับพวกหนูไหมล่ะ
โอ้ป๊าดถอดมาพี่ถอดเลยเนี่ยตอนนี้จริงๆพี่ใส่แต่พี่จะถอดพอพี่ถอดเสร็จปุ๊บพี่ก็จะสุดเลยนะ
สุดสุดอะไรสุดคืออะไรสุดคืออะไรว่าวสุดคืออะไรแปล
สุดสุดคืนในวันนี้อยู่กับเขาคุยพูดคุยกันนี่แหละสุดคืนสุดวัน
อ่า อ่า
อ๋อเป็นเวนั้นไปเนาะเวนั้นเอง
ใช่ครับ
เปล่าก็พี่บอกถาม
แล้วเราชอบเราเราอันนี้พี่จะถามสุดท้ายแล้วเราชอบสูตรดำเนี่ยมันจะมีอยู่สองสูตรในประเทศตอนนี้นะก็คือมีมีเสียตลอดกับมีรักแร้เราชอบแบบไหน
เสียตลอดกับรักแร้พี่
ใช่
อ๋อเสีย
ไรลักไอ้สัตว์
เสียไปป่ะพี่
พูดเลยนะพี่เซลนะเซลเฉยนะเซลเฉยนะ
อะไรนะ
เขาก็
เฮ้ยมีอีกรอบแล้ว
ไปเสียเสีย
อ๋อมีอีกรอบหนึ่งเหรอ
ยังไม่เริ่ม
มันไม่รู้
โหต้องห้าที
ไม่พี่แล้วก็เนี่ยแหละขโมยตู้ยืนคุยฟังกันนี่แหละ
ได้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 
น้องหนูก็เหงาอ่ะหมายถึงว่าน้องหนู
พ่อพี่